สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎกลุ่มคนธาตุน้ำนะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิป สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คนที่อยากจะดูอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะถึงวันที่ 16 สิงหา ส่วนใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอาภาพรวมก่อน ในเดือนนี้นะคะจะมีดาวย้ายเนี่ยทั้งหมด 3 ดวงก็คือจะมีดาวพุธ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ เหตุการณ์แรกที่จะมีผลนะกับชีวิตสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 9 มกรานะที่จะมีดาวพุธยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ช่วงจังหวะนี้แหละนะคะ มองในมุมดีก่อนนะ มองในมุมดีเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของการพูดการเจรจาของเราเนี่ย วาทศิลป์ในการพูด เสน่ห์การพูดการเจรจานะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำงานที่ต้องใช้ในเรื่องของการพูดเนี่ย ช่วงจังหวะนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณปากหวานพูดจาดีนะคะ เวลาตอนที่สื่อสารกับใครเนี่ยมันเหมือนดังมีมนต์ต้องสะกดนะคะ ไปสะกดใจไปสะกดจิตคนอื่น ส่วนสิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่เป็นของแถมขึ้นมาเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของการคบหาค่ะ เพราะว่าขึ้นมานะ ตั้งแต่เริ่มต้นเองเนี่ย คุณนะคะ อาจจะเปิดรับในเรื่องของเพื่อนเยอะแยะมากมายมากขึ้นนะคะ คือตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้เข้าหาใครก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเข้าหาใครพยายามที่จะสนิทชิดเชื้อ หรือว่าพยายามที่จะอยากจะสานความสัมพันธ์หรือคุยกับเราเนี่ย คุณก็จะเปิดใจนะคะ คุณไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้อะไร แต่คราวนี้สิ่งที่ต้องระวัง อันนี้เตือนก่อนเลยนะคะ เตือนอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการคบหาในเรื่องของเพื่อน เพราะว่าขึ้นมาว่าตำแหน่งนะคะอลิเนี่ยที่มันจะมีปัญหาหรือการทะเลาะขัดแย้งกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณโดยตรง มันจะมาจากคนอื่นนะคะ หรือบางทีเพื่อนของคุณอาจจะมีการสื่อสารพูดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณแบบเข้าใจผิดกับคนอื่นได้ ก็ต้องไต่ตองต้องมีสติเยอะๆนะคะ ในช่วงจังหวะแรกเนี่ยที่มีการดาวย้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่มันสวยงามนะคะซะทั้งหมดแต่พอหลังจากที่เป็นช่วงที่2ค่ะที่มีดาวย้ายเข้ามานั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์จะมีการย้ายเข้าสู่ราศีมังกรก็คือช่วงวันที่ 15 มกราคราวนี้ล่ะค่ะเป็นช่วงเวลาดีเลยนะคะ มีตกนะคะในเรื่องของตำแหน่งการค้าตกตำแหน่งในเรื่องของการเงินนะคะ อันดับแรกเลยในเรื่องของความรัก ค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะนะคะขึ้นมาในเรื่องของการทำอะไรร่วมกันนะคะรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกจืดชืดไปบ้างนะคะอาจจะละเลยกันไปบ้างแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณเนี่ยจะมีการพูดคุยนะคะมีการสื่อสารกับคู่ของตัวเองมากขึ้นส่วนคนที่ยังโสดอยู่อย่าเพิ่งน้อยใจนะคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะนะคะที่คุณเนี่ยจะได้ในเรื่องของ partner ได้ในเรื่องของคนที่จะคิดวางแผนในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจนะคะการที่จะทำอะไรที่เป็นลักษณะของงานที่มันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าตำแหน่งอะในเรื่องของเพื่อนอะช่วงต้นเดือนที่ปิ๊งบอกไปตั้งแต่วันที่9เนี่ยมันเสียอยู่แล้วแต่พอหลังจากช่วงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันดีนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะในการทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงตั้งแต่วันที่15มกราคมขึ้นไปเนี่ยตำแหน่งการเงินมันมาสวยละแต่คราวนี้มันจะมาโคตรสวยอีกนะโคตรสวยอีกก็คือช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายนะรอบสุดท้ายก็คือเข้าสู่ราศีมังกรก็คือวันที่20มกราค่ะหลังจากนั้นไปวันที่20มกราโอ้โห หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองจริงๆนะคะขึ้นมาแฟนก็ช่วยเหลือครอบครัวก็ช่วยเหลือต่างคนต่าง support กันแล้วก็มีในเรื่องของเกณฑ์โชคลาภเกิดขึ้นด้วย การได้โชคลาภการได้รับในเรื่องของเงินทองนะการหยิบจับอะไรแล้วมันเหมือนกับ มันจัดสรรจัดวางไว้ให้อะให้กลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบง่ายสบายนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะส่วนคนที่อยากจะหาเงิน จากที่อยู่ จากที่อาศัยของตัวเองนะคะตำแหน่งพันธุเนี่ยก็คือตำแหน่งที่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามถ้าเกิดใครอยากจะขายออนไลน์หรือว่าจะเทรดหรือจะทำอะไรที่ใช้ในเรื่องของพื้นที่ของที่บ้านที่ที่คุณนอนหลับที่ที่คุณพักผ่อนจะส่งผลดีนะคะส่วนนะสิ่งที่เสริมก็คือในเรื่องของสื่อนำโชคถ้าเกิดในเดือนนี้เนี่ยสื่อนำโชคกับปิ๊งมองว่าให้ไปตกตำแหน่งคนใกล้ตัวนะกับตำแหน่งบ้านเล่นอะไรเลขที่บ้านมาแน่นอนเลยนะคะลองดูแล้วกันหรือว่าใครที่เป็นเจ้าบ้านนะลองดูพศเกิดลองดูอายุเกิดของเขานะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นสื่อนำโชคแล้วก็ทำให้คุณได้รับเงินง่ายๆนะคะต้อนรับปี 2567 ค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ